สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมในการออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่รับผิดชอบ ได้จัดชุดประเมินสถานการณ์ออกดำเนินการสำรวจพื้นที่แนวผนังกั้นน้ำแม่น้ำสุไหงโกลกซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากชุมชนเสี่ยงที่คาดว่าจะเกิดอุทกภัยเนื่องจากในพื้นที่ได้รับอิทธิพลมรสุมทำให้ฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันจากการสำรวจพบว่าระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองอยู่ในระดับเฝ้าระวังทั้งนี้หน่วยได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องและประสานผู้นำชุมชนตลอดจนส่วนราชการในพื้นที่เพื่อออกช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีณชุมชนเขตเทศบาลเมืองอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสและได้จัดชุด เคลื่อนที่เร็วออกดำเนินการติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาสถานการณ์ปัจจุบันพบว่าระดับน้ำได้ลดลงจากเดิมประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรและสวนยางพาราของชาวบ้านได้รับผลกระทบจำนวนกว่า สิบ ไร่ณคลองอาเส้นและคลองปะแตหมู่ที่หนึ่ง ตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาและได้จัดกำลังพลทำการบรรจุถุงยางชีพเพื่อเตรียมความพร้อมออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่รับผิดชอบและนำกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมด้วยรถนั่งตรวจการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวน ยี่สิบ ครอบครัวในพื้นที่หมู่ที่สองและหมู่ที่เจ็ดตำบลแม่ลานอำเภอแม่ลานที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยทำให้เครื่องใช้ในครัวเรือนและอุปกรณ์บริโภคได้รับความเสียหายเนื่องจากมีฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันซึ่งปัจจุบันสถานการณ์เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติและได้มอบถุงยังชีพจำนวน ยี่สิบ ชุดและน้ำดื่มจำนวน สามร้อย ขวดเพื่อให้ผู้ประสบภัยสามารถนำไปใช้บริโภคในการดำรงชีพเบื้องต้นณพื้นที่หมู่ที่สองและหมู่ที่เจ็ดตำบลแม่ลานอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ